นี่มาแล้วครับ คุณปู่หน้ายาวครับ โอ้ดูด้านหน้ามีตู้ลำโพงด้วยครับเห็นไหม ตู้เบลเลอร์เลย ตู้เบลเลอร์เลยครับ โอ้สวยครับ ดูดิ วัยรุ่นหน้ายาว ดูกองครับ กองนี่ก็เป็นกองแก้วครับโอ้โห เห็นไหม กองนี่ก็เป็นกองดักฝุ่นดีด้วยครับ เห็นไหม ดูท่อ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้โหดูดิครับ กระบะนี่ก็หนามากดูดิ กระบะหนามากเลยนะ นี่โอ้ อันนี้หน้าทรงกระจกเดิมนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมตัด <laughs> ทรงเดิมน่าจะ เป็นทรงอยู่ข้าง ทรงข้าง แล้วก็มาทำใหม่เป็นมุมนี้ครับดู กระจก สวยคลาสสิกครับ ดูดิอันนี้ก็เป็นหม้อน้ำ เป็นหม้อเป็นพัดลมครับพัดลมแอร์น่าจะเป็นคอมแอร์หรือเปล่า เห็นไหม สปอตไลท์เวลาที่ส่องด้วยครับ โอ้แบต ใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดิคล้ายๆกับคันแดงที่เราไปถ่ายครับ คันนี้เป็นสีส้มครับ นี่เจ้าของรถ <laughs> นี่ ดูหม้อน้ำ อันนี้หม้อน้ำใหญ่ป่ะพี่
เจอครับ
อินเตอร์
หม้อน้ำข้างใน
หม้อน้ำด้านในโอ้อินเตอร์อยู่นอกครับ ก็ทรงประมาณนี้ครับ เท่ครับอย่างหล่อ บังฝุ่นนี่ บังฝุ่นสวยๆครับ กอง
ดูห้องเครื่องไหมพี่
โอ้ห้องเครื่องวะได้ มีตุ๊กตามิชลินด้วยครับ เสาธงก็มีประโยชน์นะเวลาที่เราโค้งมันจะเห็น ปิวๆอ๋อรุ่นนี้ไซ
ตัวขีดทีมงานนี่
<laughs> อ๋อรุ่นนี้ไซไม้ค้ำวะ
สปริงมันตายแล้ว
อ๋อ นี่ครับเปิดได้ครับนี่อู้นี่เครื่อง
เครื่อง DC
ดูดิท่ออินเตอร์อู้ โคตรสวยครับดูดิโอ้โบครับ โบเขียว โอ้เครื่อง เดิน สวยมากเลยครับ โอ้ เครื่องนี้ทำเยอะเบิดหลายวะครับ
ซื้อเครื่องมา100,000
โอ้
แล้วก็พวกรวมระบบเกียร์อะไรก็ ปาไป200,000
โอ้
ก่อเทอร์โบ ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ยเพิ่งก่อ
บ่
ครับ หมดไป30,000กว่า ทำเอง
ทั้งเครื่องก็แสนละรวมเทอร์โบเลยก็เป็น 3-4 หมื่นครับ 3-4 หมื่นโอ้ดู สวยครับสวย ไม่ใช่คุณปูนะครับนี่ คุณปู่แต่ก็ยังแรงครับแรงเหลือๆเลยครับ ท่อสวยมากโอ้โห ดูดิ อ๋ออุปกรณ์นี้พวกนี้สั่งมาครับ
ไอ้ชุดเทอร์โบสั่งมา แล้วก็ มาเดินท่อเอง
เดินท่อเดินระบบเอง
ครับ อุ้มลมอะไรก็ตีเองหมดอุ้มลมมาน้ำ
โอ้หม้อน้ำ สวยๆครับ เครื่อง ไม่ปูแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> สวยจัดนะครับนี่ เปิดได้หมดครับ ยังรอเลยครับนี่ สวย สวยทุกจุดครับนี่ กระบะหนาปึ๊ดเลยครับกระบะ บรรท้าย บังฝุ่นสวยจัดครับ นี่แต่ลมด้วยครับ เบรกนี่เป็นเบรกยังครับพี่
เบรกฮิโน่เมกา
อ๋อเบรกอิโนเมกา
แต่ว่าแปลงใส่หม้อลมลูกรังของล็อกกี้ 10 ล้อ
อ๋อนี่เติมน้ำครับ
อันนี้เป็นถังน้ำมันเก่า
อ๋อถังน้ำมันเก่า อ๋อถังน้ำมันเดิมนี่มันอยู่ตรงนี้ป่ะ
แม่นครับ
สวยๆครับ ทีมงาน800,000ดินด่วนครับ อยู่ที่อำเภอพังโคนครับ สวยๆเครื่องแน่น ระบบเต็มนะครับ ไม่มีสะดุดครับรุ่นนี้ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ ทีมงานด้วยครับทีมงาน800,000ดินด่วนก็ขอบคุณน้องเอกครับที่ให้มา ถ่ายรถสวยๆคันนี้ให้ชมกันครับ เจ้าคุณปูครับ ปูแต่ด้านนอกครับ ด้านในนี่ไม่ปูเลยครับ ดูดิ สวยๆ กระบะนี่แบบยังหนาครับกระบะสมัยก่อนเหล็กหนา เหล็กแข็งครับ ไปครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ไปครับผม ทีมงาน800,000ดินด่วน ครับผม